เป็นคำถาม เรื่องเกี่ยวกับคนมีองค์ มีคนหนึ่งเขามีองค์ ยังไม่อธิบายเรื่ององค์นะครับ ตอนนี้ไม่อธิบาย เป็นอันว่าคนมีองค์แล้วกัน ผมบอกว่าเขามีผีตาม คำถามเขาผุดขึ้นมาเลยว่า หนูมีองค์ แล้วทำไมผีถึงตามหนูได้ งั้นแสดงว่าเทวดาหรือเทพหรือองค์ที่มีอยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ของจริงหรือไม่มีจริงสิ จริงๆ คนมีองค์จริงๆเนี่ย ผีตามไม่ได้ครับ ผีวิญญาณไม่สามารถรบกวนคุณได้ ยกเว้นวิญญาณหรือดวงจิตดวงนั้น ดวงวิญญาณดวงนั้น แล้วแต่คุณจะเรียกนะ เพราะจริงๆคำว่าจิตวิญญาณของผมได้แยกกันเยอะเลย แต่คนทั่วไปมักคิดว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ผมก็ใช้ทั้งจิตและวิญญาณคือศัพท์เดียวกันให้คุณเข้าใจแล้วกัน จริงๆแล้วมันแยกกันนะครับ คนมีองค์จริงๆเนี่ย ผีหรือจิตวิญญาณน่ะตามรบกวนคุณไม่ได้ ยกเว้นเขาเป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรคุณเท่านั้นครับ ต่อให้ผม บวชพระ ก็ต้องรับกรรมครับ เพราะแต่การเป็นพระหรือ การเป็นผู้ถือบวชถือศีลเนี่ยวิบากกรรมมันย่อมมีหนทางลดตัดรอนบรรเทาลงได้ ทำไมคนมีองค์จึงมีผีตามได้ อันแรกบอกเลยฮะ คนมีองค์เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าคนมีองค์ต้องทำอะไร ถ้าคุณไม่ทำไม่ปฏิบัตินะฮะครูบาอาจารย์หรือองค์ของคุณก็จะไม่อยู่กับคุณ ไม่คุ้มครองไม่ปกปักรักษาคุณ เพราะผิดกฎสวรรค์ ยกเว้นไม่ใช่องค์ ยกเว้นอ้างเป็นองค์แต่จริงๆเป็นผีอย่างเงี้ย เขาก็จะอยู่ได้ คนมีองค์ผีตามได้ คุณมีความโลภ คุณบูชาองค์ของคุณด้วยความโลภโกรธหลง คือบูชาด้วยกิเลส เทพไม่อยู่ครับ แต่มารจะมาอ้างตัวเป็นเทพแล้วแฝงอยู่ในองค์เทวรูปและพระพุทธรูปคุณได้ จริงๆไม่ได้อยู่ที่ท่านนะฮะ บางทีคุณไปเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากที่ดีมากๆเลย ทำพิธีบวงสรวงมาอย่างถูกต้องเลย แต่คุณบูชาผิดเพราะคุณบูชาด้วยกิเลส ส่วนความโกรธอธิบายคร่าวๆได้คือพวกอยากมีฤทธิ์บางครั้งบูชาเพื่อไปข่มไปกำราบไปแกล้งคนอื่น บูชาเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นครุฑเป็นมังกรแล้วแต่คุณที่ผมเคยเห็นนะฮะไปทำร้ายคนอื่นที่คุณเกลียด อันนี้คือคุณบูชาด้วยความโกรธ ส่วนบูชาด้วยความหลงก็คือไม่เข้าใจหลักการบูชาที่แท้จริง มัก มีการทำบาป ในการบูชาก็คือความหลง บางคนต้องไหว้บูชาด้วยการฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์แล้วสังเวยท่าน อันนี้การเป็นการบูชาด้วยความหลงนะฮะ ไปทำเสน่ห์คนนู้นคนนี้ อันนั้นนี่เจอบ่อย แต่ถ้าเจอเยอะสุดคือขอหวยรวยเบอร์ความร่ำรวย ก็กิเลสทั้งสิ้น การมีองค์คือการบูชาความดี ไม่ใช่มาเพื่อฤทธิ์เพื่อเดช นะครับ คนมีองค์ต้องสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิต้องปฏิบัติ ผมใช้คำว่าปฏิบัติ อันที่สองคนมีองค์ต้องบูชาต้องไหว้ องค์ไหว้ครูไหว้พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ต้องมีความเคารพบูชา เพราะในองค์เทพต่างๆ องค์ครูองค์พระพุทธรูปเนี่ยมีเทวดาเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ วันนี้อธิบายแค่นี้พอ อันที่3คนมีองค์ต้อง อ่อมน้อมถ่อมตน ไม่ใช่อวดหยิ่งยโสธรนงนะครับ สำคัญมากถ้าคุณยโสธรนงองค์เทพไม่อยู่กับคุณนะครับ องค์ผีใหม่ๆหลายคนผมเคยเห็นองค์เทพจริงๆ และพอทำตัวผิด ผมก็เรียกว่าผิดของผิดครูนะฮะองค์เทพหรือองค์ครูของคุณก็ถอยไป แล้วองค์อื่นก็จะมาอ้างเป็นองค์เทพคุณ เพราะเราปฏิบัติ ผิดเอง เช่น เริ่มไม่อ่อมน้อมถ่อมตน เริ่มยกตัวยกตนข่มผู้อื่น อวดอ้างบารมีอะไรต่างๆ พวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วมักเป็นตอนที่เริ่มมีชื่อเสียง 4. วัตถุประสงค์จริงๆของคนมีองค์คือตรงนี้ฮะ ทำความดีสร้างบารมีเพื่อตนเองและผู้อื่น อย่าเอ่ยว่าเพื่อผู้อื่นก่อนตนเองนะฮะ โกหกตัวเองครับ มนุษย์ต้องให้ตัวเองรอดก่อนฮะ ถ้าคุณยังไม่มีดีเอาดีไม่ได้แล้วคุณจะเอาอะไรไปสอนคนอื่นฮะ ผมไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัวนะ ผมกำลังบอกว่าถ้าคุณลำบากมากนักเหมือนขอทานอย่างเงี้ย จะมีใครฟังคุณไหม ธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาติมนุษย์นะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าเราต้องร่ำรวยโอ้อวดอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำเพื่อตัวเองก่อนอย่างน้อยหนึ่ง ให้ตัวเองพ้นวิบากกรรมหรือความทุกข์ความลำบากให้อยู่ในระดับพอดีพอดีก่อน พออยู่ได้จากนั้นคุณถึงทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นเผยแผ่ แนะนำผู้อื่น แต่สั่งสอนใครไม่ได้นะฮะโลกนี้สั่งกันไม่ได้ครับผมยังสั่งใครไม่ได้เลย ได้แค่สอนถ้าเขาฟังถ้าไม่ฟังก็ถือว่าเรื่องของเขา บางครั้งคนมีองค์หรือไม่มีองค์ก็แล้วแต่ชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไม่รู้ว่าในนั้นน่ะ ไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นฝั่งธรรมะแต่เป็นฝั่งผีผีคือบูชาด้วยกิเลส อันนี้ทั้งคนมีองค์และไม่มีองค์เหมือนกันหมดนะฮะ คุณไปยกมือไหว้เขาฮะ คุณไปเทิดทูนเขาอยู่เหนือเพราะการยกคือยกอย่างนี้สูงกว่าเราเนี่ยนะฮะถ้าคุณไปยกมือไหว้ท่วมหัวยกย่องเขาเขาย่อมอยู่เหนือคุณทันทีแล้วเขาก็ไม่ผิดฮะเพราะคุณไปไหว้เขาเอง ที่ใดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมีคนไปไหว้เยอะๆโดยเฉพาะขอหวย โดยเฉพาะขอหวยนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีฮะ มีแต่สิ่งที่มีฤทธิ์แต่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณธรรม นะครับจำไว้นะฮะซึ่งไม่แนะนำเพราะคุณจะเป็นทาสเขาทันทีอีกอันสุดท้ายเลย องค์เทพของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณคิดว่าเป็นองค์เทพประจำตัวคุณหรือองค์คุณเสื่อมเสื่อมเพราะอะไรมี2อย่างฮะ อย่างแรกเลยน่าสงสารคนพวกนี้คือเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นองค์ครูของเขาเนี่ยเขาถูกแอบอ้างมาผิดๆตั้งแต่แรกเนื่องจากคุณอาจจะเคยไปตำหนักให้คนเขาเจิมเขียนยงเขียนยันที่หน้าคุณรดน้ำมนต์หรือไปครอบเศียรถ้าคุณไปในที่ที่ไม่ถูกต้องตำหนักที่ไม่ถูกต้อง คุณคิดว่าเป็นครูหรือองค์ของคุณ อันสุดท้ายฮะที่มันเสื่อมคือ คุณไหว้พระสวดมนต์มาตลอด แล้วเทวดาในตัวคุณหรือองค์คุณเริ่มเสื่อม เพราะอะไรฮะ เพราะว่า ในตัวคุณตอนนั้นไม่ใช่เทวดาหรือองค์ของคุณจริงๆ พอคุณปฏิบัติสมาธิสวดมนต์สิ่งไม่ดีต้องเสื่อม ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวคุณและเราปฏิบัติ สิ่งไม่ดีในตัวคุณจะเสื่อมลง บางคนก็ตกใจว่าองค์ฉันเสื่อมเหรอทำไมตอนนี้ฉันไม่รู้ไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย นั่งสมาธิก็ไม่มีญาณเลย บางคนรับแขกเป็นตำหนักด้วยกับองค์ไม่แฝงเลย อันสุดท้ายถ้าคุณปฏิบัติดีเนี่ยไม่ใช่คุณผิดนะฮะ เพียงแต่ของไม่ดีกำลังจะออกไปฮะ ก็ต้องมาแก้ไขเอาของดีๆเข้า เพราะ ทุกคนมีองค์เหมือนกันหมด เพราะองค์จริงๆก็คือ เจ้าชะตาชีวิตของตัวคุณ มีทุกคนถ้าไม่มีเจ้าชะตา คุณไม่ได้เกิด มนุษย์มีสองอย่าง สิ่งที่มองเห็นต้องมีบิดามารดา ผู้เลี้ยงดูบุพการีจึงเกิดเป็นมนุษย์ ในสิ่งที่มองไม่เห็นคุณต้องมี เจ้าชะตาชีวิต และเจ้ากรรมนายเวรสามประการเนี่ยพ่วงชีวิตคุณตลอดจนกว่าคุณจะเสียชีวิตหรือตายฉะนั้น ที่น้องคนนั้นถามมาว่าทำไมมีองค์แล้วโดนผีเข้าอะไรเพราะว่าเขาบูชาอย่างผิดวิธี นะฮะ หลักจริงๆคืออะไรไม่ว่าคุณจะบูชาอะไร ถ้าคุณมีศรัทธาต่อสิ่งนั้น ถ้าคุณบูชาสิ่งนั้นด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ย ต่อให้มีสิ่งไม่ดี สิ่งไม่ดีก็จะไปหรืออ่อนอำนาจลง สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนแน่นอน ที่ผมพบเห็นโดยส่วนใหญ่ คือไม่ปฏิบัติ หลักจริงๆคือปฏิบัติฮะไม่ใช่การวางของไหว้หรือการมีองค์เทวรูปพระพุทธรูปเต็มบ้านอันนั้นไม่ใช่ครับ หลักคือต้องปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติทุกอย่างผิดหมด เพราะถ้าคุณปฏิบัติได้ คุณจะไม่ไปผิดข้อ 3 คือคุณจะไม่เสื่อม คุณจะไม่ผิดข้อ 2 คือคุณจะไม่ไปไหว้ในสิ่งที่ไม่ควรไปไหว้ เพราะคุณจะรู้จิตมันจะบอก อย่างผมเคยเจอ น้องบางคนเนี่ยนะฮะเวลาเข้าไปสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผีอยู่ เขาจะรู้สึกได้ บางคนจะปวดหัว บางคนจะอาเจียน บางคนก็ตึงหน้าผาก บางคนก็ร้อนหลัง เหมือนอะไรแทงแทงหัวจี้บางคนก็ ตาเหลือกตาถลนตาโปนแล้วแต่องค์ไหนเขานะฮะนั่นคืออาการต่อต้านหรือสู้กัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณกำลังเตือนคุณว่าตรงนี้ไม่ควรมาไม่ควรไปนะครับ ต้องสังเกตนะฮะแต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติก็ลำบาก